สวัสดีครับ ผมชวลิตวณิชธนานันท์ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถบ้านคุณชวลิตนะครับ เรานะครับ มาเปิดที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิม ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เก่าเราได้ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจากมาหาเรานะครับเข้า Google Map เลยนะครับว่ารถบ้านคุณชวลิตศาลายาบนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่นะครับเพื่อนๆครับนะมีรถให้ท่านเลือกกว่า สองร้อย คันนะครับครับให้ท่านเลือกแบบจุใจเลย เรามาสร้างโชว์รูมใหม่สไตล์โมเดิร์นนะครับสวยหรูดูดีมีระดับนะครับให้เพื่อนๆช้อปปิ้งกันอย่างจุใจนะฮะวันนี้ อีกหนึ่งลำดีๆที่ผมอยากนำเสนอกับเจ้า FORD Ranger สุดหล่อ เท่บึกบึนนะครับแล้วก็น่าใช้น่าเป็นเจ้าของนะครับป้ายแดงคันนี้แพงเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับ ประมาณ เก้าแสน บาทวันนี้นะครับบอกให้เลยนะราคามันลงมามากมายมหาศาลเหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับรถคันนี้ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบ FORD Ranger เกียร์ออโต้ HI-RIDER นะครับได้สูงได้ใหญ่ได้กว้างได้ประหยัดนะครับเพื่อนๆครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับดีเซลเกียร์หกสปีดนะครับเพื่อนๆครับเลขไมล์ของเขาเพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถสวยๆไมล์น้อยๆสภาพดีๆมาอยู่ที่รถบ้านชวลิตเรียบร้อยแล้ว เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับคันนี้ใหม่สดสวยซิงนะครับนะครับป้ายแดงแพงเหลือเกินเลยนะครับป้ายแดงนะครับ เกือบ เก้าแสน วันนี้เหลือเพียงแค่นะฮะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนคันนี้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ใครมีเงินเดือน สองหมื่น บาท นะครับมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะเรานะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟรถสวยให้ท่านทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อนๆครับนะฮะ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะฮะไมล์แท้ๆ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเองนะครับเพื่อนๆครับ สวยนะรถมือสองตัดสินกันที่สภาพรถตัดสินกันที่เลขไมล์รถยนต์แท้ไม่แท้ตัดสินกันที่คนขายเขารับประกันอะไรท่านบ้าง รับประกันให้ท่านทุกประตูนะครับว่ารถสวย มีใบการันตีกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งลำดีๆที่อยากนำเสนอท่านเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยใสหล่อมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับด้านหลังก็นะฮะนั่งสบายนะครับเพื่อนๆครับ นะครับอึดถึกทนนั่งสบายนุ่มนวลเกาะถนนนะครับกับเจ้า FORD Ranger สี่ประตูคันนี้นะครับใหม่จริงๆเพื่อนๆฮะซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมเอาไปใช้อย่างเดียวเพื่อนๆนะครับนะครับเขาบอกให้เลยว่าเดี๋ยวเราไปดูนะฮะห้องเครื่องกันนะครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับเพื่อนๆครับซอกในสวยนะฮะ นะครับน็อตยึดแก้มซ้ายเดิมหมดเดิมหมดทุกตัวสามตัวสวยหมดเพื่อนๆคานหน้าปีกคานหน้าด้านซ้ายรูกลมแบนเรียบ นะครับคานหน้า สวยๆ มีแผ่นสติ๊กเกอร์ซ้ายขวาคันหน้าปีกขวาสวยงามมากมีโปรแบนเรียบ แก้มขวาสวยมากนะครับ เดิมๆ สวยๆ ใสๆ นะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ ซอกในด้านขวาสวยน็อตน็อตยึดฝาโปร่งขวาไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะฮะ นะเสียงเครื่องรอบเครื่องเพราะพริ้งนะน่าเสนาะหูเหลือเกิน นิ่มนวลคลาสสิกนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนนะครับ ซีลกาวอยู่ครบถ้วน รถฝากระโปรงเดิมหมด สวยๆ ใสๆ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆครับ ท่านดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์เรากว่า สามสิบ ปี เราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันและเราเป็นมืออาชีพ ทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะครับ นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงอยู่บนฟ้า เก้าแสน วันนี้เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละหมื่นเดียวนะครับ เก้าหมื่น กิโล เข้ารายการล่ารถสวยด้วยนะครับ นะครับ เข้าหลักเกณฑ์ ห้า มาตรฐานเราล่ารถสวย หนึ่ง ไมล์น้อย สอง สวยจัด สาม ประวัติครบ สี่ มือเดียวออกห้าง ห้า รับประกันให้คุณ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโล ล่ารถสวยนะครับ อย่าช้านะ รีบมาเอาเลย ผ่อนเดือนละหมื่นเดียว ซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมาก ถูกมาก น่าใช้มากๆ ขาวหล่อเท่นะครับ